ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่านะครับใน Google Map นะครับ เวลาเพื่อนๆไปส่งอาหารหรือว่า อ่าเดินทางโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่เอ่อ Google Map นะครับ สำหรับ Android นะครับ นี้พอดีผมเพิ่งไปส่งอาหารมา เราสังเกตมุมขวาบนนะครับ นะครับ ที่มือผมจิ้มไป กดเข้าไปนะครับผม เราจะมี การตั้งค่านะครับ ก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นตั้งค่าการนำทางนะครับ เนี่ยครับผมก็เลือกเส้นทางนะครับตาม สามบรรทัดนี้ ปกติแล้วมันจะปิดไว้อย่างนี้นะครับ มันจะปิดไว้ทั้งสามอันเลย แต่ผมแนะนำนะครับ จากที่ศึกษามา ก็ให้ติ๊กคำว่าเลี่ยงทางหลวงนะครับ แล้วก็เลี่ยงค่าผ่านทาง สองอันนี้นะครับผม ก็เวลาเพื่อนๆไปส่งอาหารนะครับ มันจะได้ไม่พาเพื่อนๆ ไปทางที่มี ด่านเก็บเงิน หรือว่าทางที่ รถมอเตอร์ไซค์อาจจะไปไม่ได้นะครับ แล้วก็มันจะไม่ได้ขับ ผ่านเส้นทางหลักๆครับ อาจจะใช้เป็นทางลัดแทนนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ออกได้เลยครับผม แค่นี้เองครับผม ยังไงลองทำตามกันดูนะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับผม ก็ทำตามคลิปผมได้เลยครับผม ขอบคุณครับ